ยกที่หนึ่ง ตัวเล็กกว่านิดหน่อยครับตัวเล็กกว่านิดหน่อย
โอ้นิดเดียว
อ่าตัวเล็กนิดหน่อยอ่า โอ้ยแบนเลยตัวเขาแบนนะครับไม่ได้ใหญ่เขาแบน เขาแบน ของของเขาแบนของเราแห้ง ของเขาแบนของเราแห้งอ่าไม่กลัวครับตัวใหญ่เราก็เคยเจอมาแล้ว
ขาก่อนลูกขาก่อน
อ่า เด้เด้
ตาหน้ากวนไปหน้ากวน หน้ากวนไป
หน้ากวนเตะขาเลย
อ่า
เตะขาเตะขาอย่างเงี้ยเลย
อ่าฟังฟัง
เจ็บเจ็บ
ชิงแชมป์ร้อยแปดชิงแชมป์ร้อยแปดครับชิงแชมป์ร้อยแปดครับอ่าเขาได้แบน เขาได้หนาได้แบน ของเราได้แห้ง ได้แห้งได้สูงได้ตัวเล็ก
ลูกขาก็ต้า
อ่าร้อยแปดร้อยแปดครับ เด้เด้เด้เออออกไปสับแรงๆเลย
ขยันหัวไปเลยเยอะ
อะไรเด้ละ เด้เอาทีมาปัดออก ยกแรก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 ครับอ่ายกแรกครับเด้อ่า เด้
เจาะอีกเจาะอีกเจาะไปเรื่อย
อ่ามั่นใจมั่นใจมั่นใจอ่ามั่นใจออกอาวุธไปมั่นใจออกอาวุธมั่นใจ อ่า
เชื่อมต้าอย่าไปเชื่อม ลูกขาก่อนลูกขาก่อน ขาก่อน
อ่า
หนักเลยหนัก
ออกได้ออกแรงเลยออกได้ออกแรงเลย
หนักหนัก ขา ขาเตะไปเลยโยนเตะเลย
เราแห้ง เออออกเร็วใส่ความเร็วเขาออกไปเลย เด้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัดก่อน ตัดก่อน ไม่ต้องตกใจ
อ่ามั่นใจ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 ต้ามั่นใจ มั่นใจออกไปก่อนมั่นใจอ่า ไม่มีอะไรไม่มีอะไรมั่นใจมั่นใจหมดยกหนึ่งครับหมดยกหนึ่งหมดยกหนึ่ง ต่อไปยกที่สอง
แดงแดงห้าสี่ แดงห้าสี่
ตามเชิงตามเชิง ยกที่สอง
แรงๆตัดแรงเลยปึ๊บ
มั่นใจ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 
อ่า
มั่นใจเลยออกมั่นใจเลยเออมั่นใจเลย นี่มั่นใจเลย
ตัดแรงๆ
ออกเลยออกให้เห็นเลยมั่นใจเลยมั่นใจเลย นี่ออกแรงเลยมั่นใจเลยออกไปเรื่อยออกไปเรื่อยนี่
มือมือ
ออกไปมั่นใจไปออกไป
เซตตั้งเอาเซตตั้ง อ่า
เออ เออ ออกไปเลยมั่นใจเลยมั่นใจเลยมั่นใจเลย เออเอาเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
อย่ารับดิดึงดิดึงออกดึงดึงแล้วเอาอย่ารับ เอาดิ ครับ
เออ มั่นใจเลยมั่นใจมั่นใจ
แบบเชือกเลยตา
อ่าตั้งอยู่ตั้งอยู่ดีเอาเอาดิซ้ายดิซ้ายดิ
เออ เอาดิ อย่าตกใจดิอย่าตกใจดิ
ดึงแล้วเอา
แบบเชือกเลยแบบเชือกสบาย
ออกไปสบายสบายออกไปอย่าไปแกล้งเออ ออกแรงไปเลยออกแรงไปเลยเออแล้วออกแรงไปมั่นใจไปเอาดิเอาดิ
โยกโยก
มั่นใจไปมั่นใจไปออกไปออกไปออกได้ออกไป ออกได้ออกไปเลย เอาดิ โตเร็วๆดิ
เกี่ยวแล้วเอาดิเกี่ยวแล้วเอา
ออกไปเลยออกไปเลย ออกได้ออกเลยเออ ออกแรงเลย
ขาก่อนล็อกขาก่อน
ออกแรงออกแรงออกก่อนเขาออกแรง ออกเลยเออ
อ่าดี
ออกแรงเลย
บอกแล้วอย่าตัดก่อนแกตัดก่อนตัดก่อน
คืนดิคืนให้ได้ดิคืนให้ได้ดิ คืนให้ได้ดิคืนให้ได้ดิเร็ว เออออกมั่นใจไปมั่นใจไป
ตัวถึงลำตัว
ออกไปออกไปอย่าเก่ง
ถึงลำตัวบ้างขาลำตัว
ออกอาวุธไปออกอาวุธไป
ใกล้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 ต่อยใกล้ใกล้
ขาลำตัวปุ๊บ
อ่า
ออกมั่นใจไปตาเร็ว เออเด้ ออกมั่นใจไปออกมั่นใจไป
ใกล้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 
กล้าออกกล้าออก
แบบเชือกเลย
เออกล้าออกกล้าออกกล้าออก
ขยับล็อกขยับล็อกเออเออดี
เออกล้าออกเออ กล้าออกออกไปเรื่อยกล้าออกออกไปเรื่อย
เต็มเลย
ออกไปเรื่อยมั่นใจออกไปเรื่อยเออบังแล้วคืนเออบังแล้วคืน
อ่าตั้ง ตั้งแล้วเอาตั้งแล้วเอา
เออเอาแล้วคืนเออ
อ่าขยับล็อกขยับล็อก
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอาเอาเอาดิ เออ
โต้เลยโต้เลย
รอลางก่อน
เกี่ยวแล้วโต้เลยเร็ว ออกไปออกไปออกไปเอาดิเอาดิเอาดิ
ตัดก่อนดิขยับมาตัดเลย
อย่ารอรับเขาดิออกก่อนเขา
ตัวสวยลูกนึงลำตัวสวยปุ๊บ
ออกไปเลยออกเลยออกเร็วดิออกได้ออกดิออกดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ หลุดแล้วเอา
ทำไมไม่เอาถึงเราไม่เอาอ่ะ เออออกแรงออกไปย้ำไป ยกที่สาม ยังเงียบอยู่นะครับมวยตัวใหญ่ตัวเล็กครับ อ่า ออกเลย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 ออกได้ออกเลยออกได้ออกเลยนี่ออกได้ออกเลย ออกได้ออกเลยออกได้ออกเลยเขาเดินเข้ามาหาแล้วออกได้ออกเลยเขาเดินเข้ามาหาแล้วออกได้ออกเลย ออกได้ออกเลยเขาเดินเข้ามาหาแล้วออกได้ออกเลยออกได้ออกเลย ออกได้เลย ออกกันแล้วออกกันแล้วเออออกกันแล้ว ออกได้ออกเลยเขาเดินเข้ามาหาแล้วออกได้ออกเลยตีหน้า ตีหน้าไปตีหน้าไป เออ ออกได้ออกเลยออกได้ออกเลย ออกได้เออ ออกได้ออกเลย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  ออกได้ออกเลยออกได้ออกเลย เออ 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 เออตั้งไว้ตั้งไว้ ดีโอ้ย ศอกตาศอกตา ตาศอกดี ออกไปเออเฮ้ยดีเออ
ไปกับป้ายหน้าดีกว่า
เออเออเออขวางไว้เออตั้งไว้เออตั้งไว้ เออ เออ ออกเตียนไปต้าเตียนไปต้าเตียนไป ขยันออกต้าขยันออกขยันออกขยันออก ขยันออกต้าโอ้โห ขยันออก ขยันออก ออกต้าศอกนี่ศอกนี่ต้า ต้า โอ้ยต้า ศอกนี่ ศอกอะต้าศอกเออ ศอก ตา ตาศอกดิศอกดิ ศอกดิ เออศอกดิ ศอกดิตาศอกดิเออ ตั้งไว้ตั้งไว้ไล่ไว้ตั้งไว้ไล่ไว้ ตาศอกตาศอก เฮ้ย เออ ดึงดิดึงเหลี่ยมดิดึงเหลี่ยมดิ ดึงเหลี่ยมดิดึงเหลี่ยมดิ ศอกตาศอก ศอกดิ ไม่ต้องไปลงล่างเขา
ยกหน้าเขาก้มมาหางัดแม่งเลยงัดศอกดิ
เออ ศอกดิตา
มันตรงไม่ได้หรอกงัดเลย
ศอกทัดมาเลยทัดมาละเออ
ก้มมาหา
เออ ตา ได้อย่าไปล็อกกับเขาดิ อย่าไปล็อกกับเขาดิศอกเขาดิ อ้าวยกที่สี่ครับ ตัวใหญ่มากครับตัวใหญ่มาก ปฏิหารกันนะต้าปฏิหารกันนะต้าปฏิหารกันนะเอออย่าไปกอด บอลไปกอดบอลไปกอด
ต่อยท้องน้ำต่อยท้อง
ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่
อ่าทัดเดทัดบลาเด
ตี ตี
อ่าดึงแล้วดิเออ
ต่อยท้องต่อยท้อง
อ่าตีไปตีไป ตีเลยตีเลย ตี
เออเนี่ยเนี่ยต้าต่อยท้อง
เดินเลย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  เอาดิเอาดิเอ้ยเอาดิ ตีเลยหมุนไปหมุนไปตีเลยตีเลย ตีเลย บอลไปกอดกับเขา ศอก เอ้ย
เด้เด้ ต้าต่อยท้องน้ำต้า
ศอกศอก
ต่อยท้อง
ทัดมาละ ไปกอดให้ว่าเขาหักแขนน่ะไปกอดอ่ะ บอลไปกอดกับเขา เออออกมาเลย ฟันดิทัดดิ ทัดดิเออ ศอกไปตาศอกไปศอกไป ศอกไปศอกไปศอกไป ศอกไป ศอกไปศอกไป ศอกไปดิ ศอกไปดิ ศอกไป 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 ศอกไปดิตา
สู่เลยต้าเข้าไป
เอาดิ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  หมุนได้เหรอเขาตัวใหญ่ แข็งแรง เลยตาเร็ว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  ล่มตาราง
ใหญ่เกิน ไม่หมด แข็งที่หาย
อ่ายกสุดท้าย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  เซียนมวยหนีเบิดแล้วครับยกสุดท้ายครับ สู้ไม่ได้เลยครับสู้ไม่ได้เลยมันนะ
ไม่ได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่สู้ไม่ได้
เออใหญ่ใหญ่สู้ไม่ได้เลย
ทำดีที่สุดแล้วแหละไม่เป็นไร
อ่าตัวเล็กก็เยอะแล้วเราไม่ดู
น้ำหนักเราก็กิน
บางแห้งอ่ะ
กินยังขาดเลยกินเต็มที่ยังขาดเลย
ออกไปต้าออกไป
การข้อไปการข้อไป
เออนั่นเลย
เออ ทีเดียวทีเดียวฝากรอยแผลหน่อย
เออสู้น้อยสู้น้อยเออ
ฝากรอยแผลหน่อยเออฝากรอยแผลหน่อย
สู้น้อย โอ้ยเดี๋ยวสู้น้อยสู้น้อย
ฝากรอยแผลหน่อยมันบังขาหน้าดิ
มีเตะเสยด้วยไปโคไปข้างเตะไป
เออออกไปเลยออกไปเลยออกไปแล้ว
เย้ไม่เป็นไร
ออกไป <laughs> โชว์นะครับตอนนี้โชว์ศิลปะ <laughs> ออกไปออกไปเผื่อฟุกออกไปเผื่อฟุกออกไป เออออกไปให้มันโดนเดี๋ยให้มันโดนเดี๋ย แต่ให้มันโดนเดี๋ยเออแต่ให้มันโดน
อ่าน้อยอ่า
เออนะ
อุ้ย
ออกไปเออออกไปเออ แตกเปล่าแตกเปล่า
ดีได้ประสบการณ์ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ เออกล้าออกไปกล้าออกไป กล้าออกอาวุธไปเลยกล้าออกอาวุธไปเลย
กล้าออกเลยต้าอ่า
ก้าวออกไปเลยก้าวออกไปเลยเออก้าวออกไปเลย เออ ก้าวออกไปก้าวออกไปเออก้าวออกไปออกไปเลย ออกไปเลย ออกไปอย่ายอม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  อย่ายอมเอออย่ายอมเอาดิก้านคอดิโอ้ย โอ้ยลูกนี้อยากก้านคอ ไปกอดไปกอดมันแห้งแห้งกว่าเยอะเลย
ไปน้องออกไป
ออกไปอย่ายอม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 ไว้ลายหน่อยไว้ลายหน่อย ไว้ลายไว้ลายห้าปอนด์หน่อยเออออกไปออกไปออกไป
แล้วว่าเขาเบ้าปาก
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้าเออว่ายังไปเนี่ย
ออกไปออกไปออกไปออกได้ออกไปเลย อย่าไปยอมอย่าไปยอม เอออย่าไปยอมเอาดิ เออเออไม่เป็นไรออกไป เออเออ
พอแล้วน้องพอแล้ว พอแล้วต้าพอแล้ว
เออ เออเพราะอะไรมันจะเจ็บไรเออออกได้ออกไปไว้อะไม่ได้ห้ามฟุก
เออไปไปไปปล่อยตามสบาย
ห้ามฟุก เออตามสบายตามสบายออกไปเลยออกไปออกได้ออกไป
อย่าลุยก็ลุยอย่าพักก็พัก
เออ
อยากออกอะไรออกเลยน้อง
เออละออกไปออกมัน นั่นหน่อย
ออกนาทีกว่า
เออเออเออออกไปก่อนออกไปก่อน ตัวเล็กก็เยอะเล็กแห้งเนี่ยมันแรงแห้งตัวหน่อยก็ไร
อาบาท
มันต้องต่อย
ต่อยดีด้วย
ต่อยพวกบิ๊ก ระวังระวัง
เอ้มือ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 
เออ ระวังระวังระวัง เออ เออเออออกไปเถอะออกไปเถอะเออ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรการกีฬาไม่แพ้ไม่ชนะออกไปเถอะเออออกไป ออกไปแพ้ก็คือแพ้ไม่เป็นไร
ดีสุดแล้วเลย
เออ
เล็กกว่าเยอะ
ตัวหน่อย หนึ่งร้อยห้าร้อยหกไม่ร้อยห้าเขาใครอย่าไปต่อยกับเรา อ่ะ เออก็ต่อย
ไม่เราคิดว่ามัน
เตี้ยดิ ไอ้ชายกันไป เออเออชายกันไปเลย แพ้ครับแพ้ครับอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรหวัดดีหวัดดีไม่เป็นไร ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว <laughs> ดูแห้งกว่าเขาเยอะเลย
เดี๋ยวเจ้า
ได้อย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงดิ เอออย่าเพิ่งลงเลยเออ แพ้ครับแพ้ครับซัมมิเดอร์ซัมมิเดอร์